สวัสดีค่ะ ชื่อ มุกค่ะ วันนี้มุกจะมาแชร์ประสบการณ์ ตรงเกี่ยวกับ NLP ที่มุกได้ฝึกและปฏิบัติมานะคะ ตัวมุกเอง พื้นฐานก่อนเลยค่ะ มุกเป็นคนเชื่อในเรื่อง อาการฝึกสมาธิแล้วก็ปฏิบัติธรรม คือมุกทำมาเป็นพื้นฐานเดิมอยู่แล้วนะคะ มุกมารู้จัก NLP ได้เพราะว่าช่วงหนึ่งของชีวิตของมุกอะค่ะ เมื่อสองปีที่แล้ว มุกมีเรื่องเข้ามาในชีวิตที่ทำให้มุกต้องแก้ไขปัญหาโดยโดยกระชั้นชิดนะคะ แล้วก็พื้นฐานเดิมอยู่แล้วมุกก็คือมุกก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับ การใช้หลักจิตวิทยาในในในชีวิตอยู่แล้วนะคะ ที่ว่านำมาพัฒนาตัวเองเลยเลยช่วงนั้นพยายามหาทุกๆ เขาเรียกว่าอะไรคะทุกทุก หนทางนะคะที่จะมาทำให้ให้สิ่งที่ตัวเองประสบปัญหาอยู่ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะมุกก็เลยเกิดการหาใน YouTube ทั้งของฝรั่งและของคนไทยเลยมี การได้เข้าไปเจอกับโค้ชจอห์นนี่นะคะ คือ ประมาณสามครั้ง โดยใช้เวลาเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นนะคะคือตอนนั้นมุกประสบปัญหาเรื่องเงินนะคะที่มุกจะนำมา ตอนนั้นมุกซื้อบ้านนะคะที่ประเทศอังกฤษซึ่ง มันเป็นเงินที่จริงๆแล้วมุกมีอยู่แล้วนะคะแต่มุกเป็นการที่แบบว่ามุกนำไปทำอย่างอื่นแล้วก็ปรากฏว่าเงินจำนวนที่มุกต้องการอยู่ มัน มันขาดหายไป นะคะแล้วมุกก็จำเป็นที่จะต้องใช้เงินนั้นภายในระยะเวลาเจ็ดวันซึ่งถ้าเทียบเป็นเงินไทยนี่ถือว่าเยอะมากนะคะณ ณ เวลานั้นถ้ารวมเป็นค่าเงินอยู่ที่ประมาณ ห้าล้านบาทนะคะแต่มุกมุกมีอยู่ตอนนั้นไม่ถึงห้าล้านบาทมุกขาดอยู่จำนวนหนึ่งซึ่งมุกเอาเงินตัวนี้นะคะไปไปใช้ในการช่วยเหลือคนอื่นก่อนนะคะมุกพยายามหาหนทางตอนนั้นว่าจะทำยังไงจะทำยังไงเพราะว่า ในเวลาเจ็ดวันเนี่ยเดี๋ยวมุกจะต้องส่งเช็คนะคะให้ทนายในเรื่องของเงินมัดจำที่มุกจะต้องซื้อบ้าน ตอนนั้นมุกเครียดมากค่ะไม่กล้ากลับบ้านเพราะว่าสามีจะต้องถามทุกวันว่า มุกส่งเช็คให้กับทาง ทางทนายหรือยัง แต่ไม่กล้าบอกสามีว่าเงินที่ตัวเองเตรียมไว้ นำมาใช้ ช่วยเหลือ อะไรบางอย่างนะคะ ก็เลยก็เลยสับเขาเรียกว่าขัดสนชั่วขณะ ช่วงนั้นเจ็ดวันค่ะมุกทำทุกอย่างนั่งสมาธิสวดมนต์ค่ะแล้วก็เจอ วิดีโอของโค้ชนะคะเนี่ยนะคะ ไอ NLP ยี่สิบเอ็ดวันมั่งคั่งร่ำรวยมุกฟังทุกวันค่ะมุกอัดเข้าไปในมือถือแล้วก็ แล้วก็ฟังเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนค่ะ อาบน้ำก็ฟังฟังทุกที่ทุกขณะอยู่บนรถเดินทางไปทำงานฟังหมดทุกที่ทุกหนทางแล้วก็ใช้พื้นฐานนั่งสมาธิด้วยอธิษฐานจิตด้วยรวมกันนะคะ แล้วมุกก็คิดบวกด้วยอะไรที่ไม่ดีตอนนั้นมุกไม่ฟังมุกไม่เจอไม่ไม่รับฟังไม่เจอไม่เจอใครเลยค่ะพยายามคิดว่าสิ่งที่มุกปรารถนา ขอให้มุกได้นะคะ แล้วมุกก็ ก็เจอ กับ กับอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้มุกได้เงินก้อนนั้นมาโดยโดยที่ง่ายแสนง่ายในระยะเวลาจริงๆมุกมีเจ็ดวันในระยะเวลาแค่สามวันค่ะมุกสามารถเคลียร์ปัญหาทุกอย่างได้และหลังจากนั้นมุกก็เลยเชื่อในเรื่องที่ ที่ที่โค้ช ให้เราคิดนะคะ ขอย้อนกลับไปหนึ่งช่วงค่ะในช่วงระยะเวลาตอนที่มุกเจอวิดีโอของโค้ชแล้วนะคะถึงถึงว่าใจเราอยู่กับเรามานานมากแล้วก็ให้ความสำคัญกับใจตัวเอง หลังจากนั้นมามุกก็ใช้หลักที่โค้ชให้นะคะในการดูแลหัวใจตัวเองขอบคุณหัวใจตัวเองและก็จะไม่ทำให้เขาเสียใจให้เขาอยู่กับเราไปทุกวันและตลอดระยะเวลาในปี สองพันสิบห้า เดือนสิงหาที่มุกได้เจอโค้ชในวิดีโอ NLP นี้นะคะมั่งคั่งร่ำรวย ยี่สิบเอ็ด วันมุกติดตามโค้ชตลอด ปฏิบัติธรรมปฏิบัติตามทุกอย่างที่ที่โค้ชแนะนำนะคะ และก็ มีสิ่งหลายๆอย่างเกิดขึ้นมหัศจรรย์ ต่อต่อเนื่องมาค่ะอันนี้พูดไปเดี๋ยวจะหาว่าคุยนะคะทุกคนต้องลองค่ะและ และมันจะเกิดขึ้นจริงๆค่ะมุกหวังว่าวิดีโอของมุกนะคะคง คงคงเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่ที่ติดตามโค้ชแล้วก็เชื่อในเรื่องของ ของ subconscious นะคะแล้วก็ก็คือพลังจิตใต้สำนึกแล้วก็เรา เราอยากจะพัฒนาตัวเราให้ดีขึ้นมุกเชื่อว่า อะไรก็ตามที่ผ่านมา จะดีหรือไม่ดีนะคะถ้าไม่ดีเราอยากกลับไปคิดค่ะ เราให้มองในในสิ่งที่ดีผ่านแล้วผ่านเลยเราทำวันนี้ปัจจุบันนี้และมีความสุขกับวันนี้ที่เราเป็นอยู่ค่ะและสิ่งดีๆนะคะก็จะตามเรามาคนเราค่ะชีวิตของคนเรามุกเชื่อนะคะว่ามันเหมือนการการเดินขึ้นบันไดอะค่ะเมื่อเราหันหลังกลับมาค่ะเราเดินขึ้นมา ได้ระยะไกลแล้วเราจะขอบคุณตัวเองและภูมิใจที่ตัวเองผ่านเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านั้นมาได้โดยที่แบบครั้งหนึ่งบางหลายคนอาจจะไม่เชื่อว่านี่เราทำได้แต่มุกเชื่อค่ะว่าทุกคนในตัวของทุกๆคนบนโลกนี้ค่ะ สามารถดึงพลังจักรวาลพลังแห่งความสำเร็จพลังดีๆเข้ามาใช้ในตัวเราได้ทุกวันและก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเรา ในการประสบความสำเร็จทั้งเรื่องการงานการเงินความรักและครอบครัวและสังคมและดึงเราไปในทางที่ที่ดีค่ะมุกเชื่อว่ามุกเชื่อว่า เอ่ออีกหนึ่งค่ะมุกขอฝากนิดหนึ่งมุกเชื่อว่า เอ่อเขาบอกว่า ความรู้จะทำให้เราดีที่สุดใช่ไหมคะแต่มุกเชื่อว่าพลังจิตใต้สำนึกสามารถนำตัวเรานี่แหละค่ะไปสู่ในสิ่งที่ ที่ที่ดีและที่เราต้องการได้จริงๆค่ะมุกจริงๆแล้วมีเรื่องราวหลายอย่างอยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังมากมายแต่ว่าเนื่องจากโค้ชบอกว่าขอแค่ห้านาทีนี่มุกก็ไปเจ็ดนาทีแล้วนะคะมุกขอฝากให้ทุกคนช่วยติดตามโค้ชแล้วก็พยายามปฏิบัติ ให้ให้ทุกคนสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะคะมุกดีใจที่ได้เจอโค้ชแล้วก็เจอเพื่อนๆทุกคนถึงจะเป็นระยะเวลานิดหน่อยแต่ว่า มุกขอบคุณโค้ชจอห์นนี่มากๆที่อยู่เคียงข้างถึงแม้มุกจะไกลกับโค้ช ข้ามเขาเรียกอะไรคะ ข้ามโลกนะคะแต่เรายังมีพลังที่ดึงดูดเข้าหากันได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะมุกเป็นกำลังใจให้โค้ชเช่นกันนะคะขอบคุณโค้ชมากค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของโค้ชด้วยนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอทุกท่านนะครับโชคดี Miracle comes to you ครับ